กฎหมายที่พวกเราได้รับนะคะ คือกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาค่ะ เป็นกฎหมายที่ใช้คุ้มครองผลงานที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์เช่นลิขสิทธิ์ สิทธิบัตร แล้วก็เครื่องหมายการค้าค่ะ เพื่อให้เจ้าของผลงานมีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวในการใช้และการแสวงหาประโยชน์ค่ะ
ทรัพย์สินทางปัญญานะคะ เกี่ยวข้องกับธุรกิจขนาดย่อมอย่างไร ธุรกิจที่มีโลโก้ชื่อแบรนด์หรือผลิตภัณฑ์เฉพาะตัวนะคะ ต้องจดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญาเพื่อป้องกันการลอกเลียนแบบค่ะสองนะคะ ช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือให้แบรนด์สามนะคะ ช่วยสร้างมูลค่าให้กับสินค้าสี่นะคะ ลดความเสี่ยงการถูกละเมิดลิขสิทธิ์โดยไม่รู้ตัว
ถ้าไม่ปฏิบัติตามกฎจะส่งผลกระทบอะไร 1. จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายจะโดนฟ้องค่าลิขสิทธิ์และเครื่องหมายการค้า ข้อ 2 จะเสียค่าปรับเป็นจำนวนมาก ข้อ 3 เสียชื่อเสียงทางธุรกิจทำให้ลูกค้าขาดความเชื่อมั่น
ข้อ4นะคะ ยกตัวอย่างสถานการณ์หรือสมมุติสถานการณ์จริงค่ะ
Lebih jauh, hai, nani dasuki, sakaminta.
นี่มันเพลงที่ฉันแต่งนี่เก๋มันเอาไปร้องได้ยังไง
เก๋ทำไมเก๋เอาเพลงที่ฉันแต่งมาร้องแบบนี้ ฮะ จริงเหรอ ก็ฉันเห็นเธอร้องในห้องซ้อมอ่ะฉันเลยเอามาร้อง
ก็ใช่ไงมันเป็นเพลงของฉันที่ฉันแต่งขึ้นมา ถือว่าเป็นลิขสิทธิ์ของฉันฉันใช้ได้เพียงผู้เดียว
โทษทีวิวเราไม่รู้จริงๆ มันต้องผิดถึงกฎหมายเลยเหรอ
ก็ใช่ไง
ขอโทษทีขอโทษทีเด้อ
นี่วันหลังก็ใช้ก็ขออนุญาตด้วยนะ
บทชีวิตแม่มันจะหนักหนา ฟ้ายังมีเมตตา ยังเหลือไว้ให้แค่ลมหายใจ